ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมมีเวลาว่างนะครับช่วงเย็น นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณที่5 โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ ตามที่ผม เคยบอกไปก่อนคลิปหน้านี้นะครับ ก็หลังจากที่ได้ลองเทสฟิล์มไปแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าหลอดเดิมนะครับ กับฟิล์มที่เข้มนั้น เวลาเรามองออกไปข้างนอก เวลากลางคืนเนี้ยที่มีแสงน้อยอย่างเงี้ยครับ ความสามารถในการมองเห็นของตาเราครับ เวลาเราขับรถเนี่ย เราจะเห็นได้ ประมาณไหน ก็หลังจากที่ได้ลองดูผมก็รู้สึกว่าช่วงกลางคืนถ้ามีแสงน้อยอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมองเห็นยากนิดนึง นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะลองซื้อหลอด LED มาเปลี่ยนดู นะครับ ก็หลอด LED ของผมที่สั่งมานะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เป็นหลอด LED นะครับ H11 H11 นะครับ H11 นะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวหลอดมาให้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้มาให้ นะฮะนี่เป็นตัวหลอด มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ อันนี้7แกนนะครับ 7 แกน ทางผู้ขายเขาบอกว่าระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่จะดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาลองกันดูนะครับ ผมขออ่านคู่มือทำไปด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเขาบอกว่าให้เปิดฝากระโปรงหน้าโอเคเราเปิดแล้ว ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับ นี่เลยสังเกตง่ายๆนี่ครับตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นขั้วนะครับขั้วของหลอดไฟหน้า เขาบอกว่าให้ทำการกดนะครับ กดตัวล็อกและดึงขั้วหลอดออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ กดตรงไหน กดตรงนี้โอเคละ ไม่รู้ทุกคนเห็นกันหรือเปล่า นี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวกดนะครับ กดแล้วก็ดึง ง่ายไหม ง่ายมากครับ กดแล้วก็ดึงแค่นั้น ผมลองใส่กลับไปใหม่ ต้องขอมาประทานอภัยนะครับ เพราะว่ามือเดียวทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ ก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึง โอเค ใส่กลับไปละ ทีนี้เอาใหม่นะครับดูดีๆนะครับ ผมจะทำช้าๆนะ กดตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงปุ๊บหลุดแล้ว เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้เราก็ปล่อยสายนี้ไปก่อน ทีนี้เราก็มาดูถึงการหมุนหลอดครับ หมุนหลอดออกมา เขาบอกว่าให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็คือหมุนทางนี้ นะครับ มันจะมีเสียงดังกลึก พอเราหมุนเสร็จปุ๊บ ก็ดึงออกมาได้เลยครับ ก็ค่อยๆดึงนะฮะ โอเค นี่เราได้หลอดมาแล้ว ทีนี้เราก็มาดูที่ตัว ตัวหลอดนะครับ หาจุดวางก่อน ต่อไปทีนี้เขาบอกว่า ทำไงต่อ ให้นำหลอดใหม่ที่เตรียมมานะครับนี่เตรียมมานะครับ ให้สังเกตเขี้ยวล็อกกลางโดยใส่หลอดให้เอียงเข้าล็อกตามรูป ให้สังเกตเขี้ยวล็อกกลางนะครับเขี้ยวล็อกกลางน่าจะเป็นตัวนี้ นี่น่าจะเป็นตัวนี้เขี้ยวล็อกกลางนะครับด้านที่ใหญ่กว่า โดยใส่หลอดให้เอียงเข้าตามรูป โดยใส่หลอดให้เอียงเข้าตามรูป โอเค นี่ฮะใส่หลอดให้เอียงเข้าตามรูป นี่นะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้มันจะมีเขี้ยวใหญ่กว่า เราก็ใส่เข้าไป โอเค เหมือนจะแน่นแล้วนะ ไม่น่าจะหลุด โอเคครับผมลองดึงแล้วน่าจะอยู่แล้วแหละ ไม่หลุดแล้วโอเคสายมันก็จะห้อยอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราหมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ นะครับมาดูที่ขั้วนะครับขั้ว เมื่อกี้นี้อันนี้คือขั้วอันนี้คือสายจากรถยนต์นะครับอันนี้ แล้วเราก็จะต้องเอาตัวนี้ นี่ครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่เขาให้มาอันนี้เป็นตัวไดมันนะครับตัวไดนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ทำการหยิบหลอดขั้วขึ้นมา เขาบอกว่าLED ส่วนใหญ่จะมีขั้วบวกลบบอกที่ขั้ว หลอดนะครับให้เสียบขั้วหลอดเข้ากับปลั๊กเดิมโดยใช้สายสีเขียว ตรงกับบวกสายสีดำสายสีเขียวตรงกับบวกสายสีดำ โอเคเดี๋ยวผมมาดูนะครับ อันนี้มันจะมีขั้วบอกอยู่ครับ นี่โอเคจะละ เห็นไหมครับจะมีขั้วบวกอยู่ เราก็เอาขั้วบวก ให้เสียบเข้ากับปลั๊กเดิมโดยให้สายสีเขียวตรงกับ บวกสายสีดำ โดยให้สายสีเขียวตรงกับบวก สายสีดำตรงกับลบอ๋อ อันนี้สายสีดำตรงกับลบแต่ในนี้ในรถเรามันเป็นสีเหลืองนะฮะ ก็แสดงว่าเหลืองต้องเป็นขั้วบวก โอเค เราใส่เข้าไป โอเคนะ ตรวจสอบดูอีกที นี่ครับเหลืองนะครับเหลืองกับดำไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เหลือง คือบวกดำคือลบนะครับส่วนทางด้านนี้ก็บวก แล้วก็ลบนะครับ นะ ใส่ถูกเปล่า โอเค พอเสร็จจากตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็นำ ปลายอีกด้านนึงครับมาเสียบกับหลอด มีฝั่งหรือเปล่า น่าจะมีฝั่งมันอยู่ ดูตรงรอยบากครับมันจะมีรอยบากอยู่ นี่ครับรอยบาก ใส่ให้มันตรงกันมันก็จะเข้าได้ อย่างง่ายได้ โอเคกดให้แน่น เสร็จแล้วทำการหมุนเกลียว นะครับเพื่อล็อกขั้วให้มันแน่นสนิท มันจะได้ไม่ หลุดออกได้ในภายหลัง โอเค จะโอเคละทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองเทสดูก่อนนะครับ ไฟสตาร์ท ผมขอไปเปิดไฟหน้าดูก่อนนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ไฟหรี่นะครับไฟหรี่ทำงาน ต่อไป ไฟหน้า โอเค นี่ครับไฟหน้าติดแล้วนี่ถือว่าขั้นตอนที่เราทำนะครับถูกต้องนะครับ ในตอนนี้สีมันก็จะผสมกันหน่อยฮะ เดี๋ยว สภาพเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวแสงตอนกลางคืนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีตอนกลางคืนนะครับ โอเคก็สรุปนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆมากเลยตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะยาก ก็คือให้ดูตรงนี้ก่อน นะครับถอดหลอดเดิมออกมานะครับบิดทวนเข็มนะครับแล้วก็ดึงออกมาตรงๆเสร็จแล้ว เราก็เอาตัวหลอดใหม่มาใส่ นะครับแล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกา นะครับบิดตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ลองดึงดูมันต้องแน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นนี่แสดงว่าคุณยังบิดไม่แน่นยังบิดไม่เข้านะครับ ต้องแน่นอย่างนี้ต้องดึงไม่ออกอย่างนี้นะโอเค เราก็ทำการต่อสายนะครับ ต่อสาย นี่นะ สังเกตดูครับของผม เหลืองคือบวกนะครับดำคือลบนะครับ เราก็ใส่ให้มันถูกต้องนะครับนี่ ดูฝั่งนี้แล้วกันไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นี่นะฮะมันจะมีบวก นะครับเนี่ยบวก อยู่บนลบอยู่ล่างนี้นะครับอันนี้ก็เหลืองเหลืองอยู่บนดำอยู่ล่างนะครับนี่ครับสังเกตดูอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ขั้วตรงนี้นะครับกับ ขั้วนี้เข้ากับหลอดนะครับโอเคแล้วก็บิดให้แน่นบิดตรงนี้ให้แน่นนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไม่หลุดนะฮะ ก็ส่วนการเก็บเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ โอเคครับก็หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนหลอดไฟหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวลองมาฟัง ตัวพัดลมดูนะครับ นี่พัดลมกำลังหมุนอยู่นะครับ นี่พัดลมกำลังหมุนอยู่นะครับ ก็เสียงก็ค่อนข้างเงียบนะครับไม่ถึงกระดัง นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นการ เทสอีกครั้งสุดท้ายนะก่อนที่เดี๋ยวจะออกไปวิ่งกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกันใหม่กับตอนอีกตอนนึงนะครับตอนที่ไปเทส ตอนวิ่งบนถนนนะครับ ครับสวัสดีครับก็ ถึงเวลาที่ผมบอกนะครับตอนนี้ ข้างนอกนี่เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูไฟหน้ากันนะครับว่าหลังจากที่ติดตั้งมาเรียบร้อยไปแล้วนะครับไฟหน้าจะสว่างขึ้นมาประมาณไหน โอเค อันนี้คือความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ไปลอง ขับกันเลย นะครับ ขอคาดเบลต์ก่อน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกล้องตัวนี้เป็นกล้อง มือถือนะครับก็คุณภาพของภาพก็จะประมาณเท่าที่เห็นนะฮะ โอ เค ไป เดี๋ยวนะ ดึงเบรกมือ โอเคเลย จากตอนนี้นะครับเท่าที่มองอยู่ประมาณนี้นะฮะก็ แสงก็ค่อนข้างที่จะสว่างเลยครับสว่างเลย ใช้ได้ใช้ได้แจ่มเลยครับโอเคไปต่อ ตอนนี้ผมก็ถือไปด้วยถือกล้องไปด้วยครับมือนึงแล้วก็ จับมือนึงก็จับพวงมาลัยนะฮะก็ขอ เตือนอีกครั้งนะครับก็อย่าลอกเลียนแบบนะครับในการรีวิวแบบนี้ นะครับ อันนี้เนื่องจากว่าผมแบบขับ ในระยะทางใกล้ๆนะครับรีวิวไฟหน้าให้ ทุกๆคนได้ดูกันนะครับว่า ไฟ LED ที่ผมสั่งซื้อมาเปลี่ยนนะครับ คุณภาพนั้น ดีขึ้นแค่ไหนนะครับ ถ้าเทียบกับหลอดไฟหน้าเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะขับไปในบริเวณเดิมนะครับบริเวณเดิมที่ผมได้ทำการ รีวิวไปเมื่อครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับโอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงหน้า ทางเข้าซอยที่ผมได้ ขับมารีวิวเรื่องฟิล์มตอนกลางคืนนะครับ ว่าตอนกลางคืนนี้แสงที่เห็นจะเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็หลอดไฟหน้าเดิม นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ขับเข้าไปแล้วนะครับ นะโดยใช้หลอด ไฟหน้าอันใหม่นะครับ เป็นหลอด LED นะครับ ที่ผมสั่งซื้อมาเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ ก็ขอบอกอีกครั้งนะครับ อันนี้กล้องที่ใช้นะครับ เป็นกล้อง Oppo นะครับ K3 นะฮะ ก็คุณภาพของกล้องไม่ใช่สิ คุณภาพของภาพนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะ ประสิทธิภาพคุณภาพก็จะตาม ราคาของ มือถือนะครับอันนี้ก็นำมือถือราคาเครื่องประมาณ หมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆคุณภาพที่เห็นของภาพนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการโฟกัสนิดนึงครับ นี่ผมขับอยู่ที่ความเร็วประมาณไม่ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ขับด้วยความปลอดภัย เนื่องจากว่าขับไปด้วยมือนึง แล้วก็อีกมือนึงถือกล้องนะครับ จากเท่าที่มองด้วยสายตาตอนนี้นะครับนะ ก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจเลยแหละ ก็ ถือว่า มองออกไปด้านนอกเนี่ยด้วยสายตาก็ถือว่าภาพดู สว่างขึ้น มองเห็นพื้นถนน มองเห็นเส้นตามถนนนะครับ ชัดเจนยิ่งขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นแสงสีขาวนะครับ ซึ่งต่างจาก แสงเดิมที่มากับรถนะครับ แสงเดิมที่มากับรถจะ ออกอมส้มนิดนึงนะเหลืองอมส้ม แต่อันนี้จะออกไปทางแบบออก ขาวนวลๆนะครับ ขาวนวลๆเหลืองนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถือว่า มองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ จากคราวก่อน ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีรถ ตามเข้ามาอยู่บ้างนะครับ มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังผม เลยทำให้ มันดูไม่ถึงกับมืดสนิทนะครับในซอยนี้ เลยยังมีแสงไฟจากรถคันอื่นนะครับ เลยทำให้ภาพดูสว่างขึ้นนิดนึง ภาพที่เห็นในกล้องนี้นะครับ ภาพที่เห็นในกล้องนี้ กับสายตาที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน ในภาพอาจจะดูสว่างใสมากกว่านิดนึงนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ให้คิดซะว่า เวลาเรามองด้วยสายตาจริงๆเนี่ย เวลาเรามองด้วยสายตาจริงๆนี่มันก็จะ ความสว่างจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ ความสว่างจะ drop ลงไปนิดนึง ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าได้ความสว่าง ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างนี้นะครับในเวลา ที่ เราขับในกลางคืนนะครับในเส้นทางที่มันมืดนะครับ อาจจะมืดมืดสนิทไม่มีไฟตามลายทางเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันนี้ก็คือมันเป็นในซอยนะครับก็ยังพอมีเห็นแสงไฟตามบ้านเรือนข้างทางนะครับแล้วก็ ไฟตามเสาไฟนะครับ ก็โอเคนะครับ จริงๆผมก็อยากจะลองขับไปในซอยหรือในทางที่มันแบบมืดจริงๆนะฮะ ถ้าขับในนั้นมันก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยครับ แต่ได้เท่านี้ก็โอเคครับ ก็ถือว่า ช่วยทำให้ผมแบบมอง ถนนมองทางมองอะไรได้แบบว่ามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับในการขับ สามารถใช้ความเร็วได้นะครับ จากแสงเดิมนะครับจากแสงเดิมของไฟหน้ารถเดิมๆนะครับที่ตอนแรกผมรู้สึกว่า ไม่น่าจะปลอดภัยนะถ้าเกิดผมแบบ จะขับด้วยความเร็วนะครับในช่วงเวลากลางคืนอย่างเงี้ย แต่หลังจากที่ลองเปลี่ยนเป็นหลอดใหม่นี้แล้วนะครับหลอด LED นี้แล้วก็ถือว่าค่อนข้างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับในการขับขี่รถยนต์นะฮะ ว่าแบบเราจะสามารถแบบ มองเห็น เหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าได้แบบชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถตัดสินใจได้เร็วยิ่งขึ้น อย่างนั้นดีกว่าตัดสินใจได้เร็วยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้ก็ผมออกมาที่ถนนใหญ่ละ ก็ตรงนี้ก็จะมีไฟตามเสานะครับเยอะขึ้นนะฮะ ก็โอเคครับ การมองก็จะดูสว่างยิ่งขึ้นนะครับก็มีไฟถนน ช่วยด้วยแล้วก็ไฟหน้ารถเรานะ โอเค ก็เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเอาสรุปเลยสั้นๆนะครับก็คือประทับใจครับ กับการที่ได้ลองเปลี่ยนหลอดไปใช้ LED นะครับ ซึ่งมีความสว่างมากกว่านะครับ มีความสว่างมากกว่า แล้วก็ ช่วยทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องสายตาในการขับขี่กลางคืนนะครับอย่างผมเนี่ย มีความมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับในการขับขี่ในช่วงกลางคืนนะครับที่มีแสงน้อย นะ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ถ้าหาก มีพูดอะไรผิดไปบ้างหรือแบบว่าใช้คำที่ไม่เหมาะสมบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ รับชมกันทุกคนนะครับหวังว่า จะเป็นทางเลือกแล้วก็เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องรถนะครับ แล้วก็ อยากที่จะเปลี่ยนหลอดไฟหน้าด้วยตนเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำตามคลิปที่ผม สาธิตไปก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ